สิบ อันดับเรือนจำที่เลวร้ายที่สุดในโลก ขึ้นชื่อว่าเรือนจำหรือคุก หลายคนได้ยินแล้วก็ไม่อยากย่างกายเข้าไปหามันแล้ว แต่ตราบใดที่บ้านเมืองยังมีอาชญากร มีการกระทำผิด เรือนจำก็ยังต้องมีความสำคัญอยู่ดี และนี่คือ สิบ อันดับคุกที่เลวร้ายที่สุดในโลก สิบ เรือนจำรัฐลุยเซียนาประเทศสหรัฐอเมริกา เดิมมีชื่อว่าเรือนจำแองโกลา เป็นเรือนจำที่มีระบบรักษาความปลอดภัยสูงสุดของอเมริกา มีนักโทษกว่า ห้าพัน คน และมีขนาดใหญ่ โดยนักโทษที่อยู่ในคุกจะต้องทำงานหนักมาก เก้า คุกอัลคาทรัส ซานฟรานซิสโก ประเทศสหรัฐอเมริกา เรือนจำแห่งนี้ถือเป็นเรือนจำที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลก ในด้านการปฏิบัติอย่างโหดเหี้ยมต่อนักโทษ รวมถึงการเป็นเรือนจำที่แหกยากที่สุดในโลกอีกด้วย เปิดใช้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ และถูกปิดลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม และหลังจากนั้นก็กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ให้ผู้คนได้เข้าไปเยี่ยมชม แปด เรือนจำ Tadmor ประเทศ Syria สถานที่แห่งนี้เริ่มกลายเป็นเรือนจำในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ อาชญากรหลากหลายประเภทถูกนำมาขังไว้ที่นี่ และเคยมีการประหารนักโทษไปแล้วกว่า สองพันสี่ร้อย คน เรือนจำแห่งนี้เคยถูกปิดไปในช่วงปี สองพันหนึ่ง แต่ก็กลับมาเปิดอีกในปี สองพันสิบเอ็ด เจ็ด เรือนจำอ่าวกวนตาโม ประเทศสหรัฐอเมริกา หลังจากเหตุถล่มตึกเวิลด์เทรด คุกนี้ก็กลายเป็นคุกลับ นักโทษสำคัญสำคัญเกี่ยวกับการก่อการร้าย จะเอาไปไว้ที่นี่หมด แบบว่าลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อน มีการทรมานผู้ต้องขังอันขึ้นชื่อ ที่เรียกว่า waterboarding คือการทำให้สำลักน้ำ การทรมานอื่นๆ จนนักโทษทนไม่ไหวฆ่าตัวตายไปเอง หก เรือนจำมาราไกโบ ประเทศเวเนซุเอลา ว่ากันว่าเรือนจำแห่งนี้เป็นเรือนจำที่โหดร้ายที่สุดในทวีปอเมริกาใต้ เพราะมีทั้งโรคระบาด และไม่มีการดูแลนักโทษที่ป่วยด้วย มีการก่อเหตุรุนแรงมากมายในเรือนจำแห่งนี้ เนื่องจากมีระบบรักษาความปลอดภัยของนักโทษที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ห้า เรือนจำไดยาบากิน ประเทศตุรกี เรือนจำแห่งนี้ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของตุรกี พวกเขาได้กักขังนักโทษระดับประเทศไว้มากมาย ที่แห่งนี้ขึ้นชื่อด้านการทรมานร่างกายและจิตใจ นอกจากนี้เรือนจำแห่งนี้ยังรับนักโทษเข้ามาเกินความจุมากอีกด้วย และที่โหดกว่านั้นคือ พวกเขาปฏิบัติกับทุกคนเท่าเทียมไม่ว่าจะผู้ใหญ่หรือเด็ก สี่ เรือนจำ Carandiru Penitentiary ประเทศบราซิล เรือนจำแห่งนี้ตั้งอยู่ในเมืองเซาเปาโล ประเทศบราซิล และมันถูกปิดไปเมื่อปี สองพันสอง เนื่องจากมีการสังหารหมู่นักโทษในเรือนจำ และมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงของโรคเอดส์ในหมู่นักโทษกว่า แปดพัน คน สาม เรือนจำกลางกิทาลามา ประเทศรวันดา มักจะเรียกเรือนจำแห่งนี้ว่านรกบนดิน บางครั้งการเอาตัวรอดในเรือนจำแห่งนี้ก็ต้องกินเนื้อของนักโทษด้วยกันเอง เพราะความอดอยากปากแห้งอาหารไม่ตกถึงท้องของนักโทษ และในเรือนจำแห่งนี้มีนักโทษถึง เจ็ดพัน คน ทั้งๆที่เรือนจำออกแบบมาให้สามารถรองรับนักโทษได้เพียง สี่ร้อย คนเท่านั้น สอง ค่ายกักกัน ยี่สิบสอง ประเทศเกาหลีเหนือ ค่ายกักกันรู้จักกันในนามกูแลก หลายคนเรียกมันว่านรกบนดิน ขนาดของมันพอๆกับเมืองเล็กๆ แต่ละแห่งจะมีคน ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น คน แต่ถ้าเอามารวมกันจะมียอดนักโทษถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สองแสน คนทีเดียว นักโทษในนิคมนี้ส่วนใหญ่มาจากญี่ปุ่น ครอบครัวเจ้าของที่ดิน นายทุนสายลับ ผู้สนับสนุนเกาหลีใต้ คริสเตียน นักรณรงค์ศาสนา และนักเคลื่อนไหวทางการเมือง คนที่ทำความผิดเหล่านี้ต้องถูกส่งตัวเข้าค่ายกักกัน แล้วแต่ความผิดที่ได้รับ บางคน สิบ ปี บางคน สาม เดือน หรือบางคนตลอดชีวิต หนึ่ง ADX Florence Supermax ประเทศสหรัฐอเมริกา เรือนจำแห่งนี้เป็นเรือนจำที่มีระบบรักษาความปลอดภัยเข้มข้นมากที่สุดแห่งหนึ่งในโลก และเนื่องจากระบบแยกขังเต็มรูปแบบของคุกแห่งนี้ ทำให้มีนักโทษหลายคนพยายามฆ่าตัวตาย เนื่องจากทนความโดดเดี่ยวไม่ไหว